สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาสอนควงไม้อีกทีนะครับ หนูที่อยากควงไม้เป็นก็ต้องพยายามฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนแล้วก็ฝึกให้เยอะๆนะครับ การควงไม้หรือควงปากกานะครับ ก็ไม่ได้ยากก็คือควงเข้าไปทีละนิ้วอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นการควงแบบช้าที่สุดนะครับ ช้าที่สุดให้หนูๆได้เห็น วิธีการควงนะครับ วิธีการควง หลักการควงก็คือเราไปทีละนิ้วเห็นไหมครับ ก้อยกับนางแล้วก็นางกับกลางกลางกับชี้แล้วก็ชี้กับนิ้วโป้งเห็นไหมครับ แล้วก็กลับลงมาอีกทีนึงแล้วก็ควงกลับมาอีกทีนึง แต่ถ้าควงมือเดียวไม่ได้เราก็ใช้อีกมือหนึ่งเข้าช่วยได้เลยนะครับ พยายามฝึกให้พลังนิ้วมีซะก่อนนะครับ มีซะก่อน การฝึกขอแนะนำครั้งแรกไม่ควรจะเอาอย่างสั้นนะครับ ควรจะเป็นลักษณะอย่างยาว เพราะอย่างสั้นนี่พลังนิ้วหนูจะต้องมีเยอะๆนะครับ อย่าท้อครับ ควงไปเรื่อยๆหัด ตอนนี้อาจารย์สมศักดิ์ก็หัดได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็คือสามารถฝึกให้มีพลังนิ้วเยอะๆ ถ้าหากเรามีพลังนิ้วเยอะๆนี่เราก็จะสามารถเล่นมายากลอย่างอื่นได้อีกนะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับนิ้วนะครับ เช่นการเสกเหรียญเสกไพ่นะครับ ทำอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ฝึกฝน การฝึกฝนนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญมากๆนะครับ แล้วเราก็ฝึก ครั้งแรกสุดก็ฝึกไปเรื่อยๆก่อน มันอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ แต่บอกก่อนว่าฝึกช้านี่ลำบาก เพราะว่าอะไร นิ้วต้องใช้พลังนะครับ นิ้วก็ต้องใช้พลัง ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็เป็นนะครับ ถามว่าอาจารย์ศาสตร์ตอนนี้เป็นยัง ก็ยังไม่เป็นครับ ยังยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวถ้าเก่งแล้วเดี๋ยวจะโชว์แบบ สุดๆ โชว์แบบให้สุดๆนะครับ พยายามฝึกให้ครอบ ให้ให้ทุกนิ้วนะฮะ ฝึกให้ทุกนิ้ว แล้วถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ ต้องฝึกมือซ้ายด้วย มือขวาเสร็จ ต้องหันมาฝึกที่มือซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ฝึกมือซ้ายก็คือเส้นเดียวกันครับ ฝึกไปทีละนิ้วทีละนิ้วอย่างนี้นะครับ ฝึกไป ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งนะครับ การฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การเรียนรู้การฝึกฝนนิ้วเราเราฝึกไม่ได้แล้วเราจะไปฝึกนิ้วไหนล่ะครับ เพราะฉะนั้น หนูๆต้องฝึกต้องฝึกนะครับ คุ้นเคยกับนิ้วของเราซะก่อน แรกๆมันอาจจะลำบากนะครับ อาจจะร่วงนะครับ อาจจะร่วงลำบาก แต่พอนานๆเข้ามันก็จะฝึก แล้วมันก็จะสามารถเพิ่มความเร็วได้เรื่อยๆนะครับ นะเพิ่มความเร็วก็ได้ขึ้นไปเรื่อยๆ ออกมาฝึกไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ฝึกทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ มือมือที่เราไม่ถนัดอาจจะฝึกยากนิดนึง ส่วนมือที่ถนัดอาจก็จะฝึกง่ายนิดนึงนะครับ แต่เมื่อฝึกง่ายแล้วเวลาเราเล่นโชว์หรือเราเล่นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะสามารถทำให้เราบังคับนิ้วเราได้อย่าง สบายนะครับ โอเค วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากการควงไม้นะครับ ขอบคุณครับ